ครับสวัสดีเพื่อนๆชาวโยกังทุกท่านนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ที่มีการรีวิวนะครับเซตสุสานนะครับของเอ่อคุณไอซ์นะครับเนาะ ก็ คุณไอซ์เนี่ยเขาได้เอา ตัวละครนะครับมา test damage ให้ดูนะครับว่า สังหารของเขาเนี่ย damage เท่าไหร่นะครับเนาะ เห็นปะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับก็ damage ก็หมื่นหนึ่งมั่งหกพันมั่งนะครับ เจ็ดพันมั่งนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับก็ได้ buff หมอไปได้ปรับของธนูไปนะครับ damage ก็หมื่นมั่งหกพันมั่งเจ็ดพันมั่งนะครับประมาณนี้นะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับ นะ ครับแต่พอดีผมไปขอจอยตี้เขานะครับดูดิ ดูค่าประสบการณ์นะครับได้เป็นเอ่อเป็นล้านเลยนะครับแถวนี้ ตัวละครผมเวลร้อยสามสิบนะครับเซียนสองเนาะ ก็มาจอยเขาหน่อยนึงนะครับมารีวิว damage เขานะครับเนาะ ก็ถือว่าเซตนี้ถึกนะครับนะ ก็ลืมถามนะครับว่า เขากดยาอะไรนะ กดยาอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวจะถามหน่อยดิ ว่ากดยาอะไรไปบ้าง แต่ที่แน่ๆนะครับมีสร้อยหยกแดงแน่ๆนะครับอันนี้ก็เพิ่มพลังป้องกันนะครับแล้วก็ เพิ่มพลังโจมตีอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเนาะสำหรับสร้อยหยกแดงครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับผมต้องยืนห่างๆนะ เพราะว่าเซตของผมเนี่ยมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับต่อการที่จะเข้าไปปะทะกับม่อนเวลร้อยสามสิบเก้านะครับ โอ้โหดูดูดิเอ่ออะไรอ่ะรับเงินสลึง เก้าพันแปดร้อย นะครับ ค่าพิชิตเซียนอีกโอ้โหเยอะนะครับค่าประสบการณ์อีก เป็นล้านนะครับค่าประสบการณ์ต่อตัวนี่เป็นล้านนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับเนี่ย นี่ขนาดคูณสามเฉยๆนะครับผมไม่ได้มีเอ่อ ไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้มีกดยงกดยาอะไรให้เขาเขาเลยนะครับ ดูดิ โอ้โห คือม่อนตีเข้าแค่เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้าสิบนะประมาณนี้ครับ เขายังไม่ได้บอกนะว่ากดยาอะไรบ้างนะเขาน่าจะไม่ดูจอหรือเปล่า อะไรเนี่ยได้รับเอ่อเสบียงไฟครับ แล้วครับเขาอ่านแล้วนะครับ รอดูนะว่าเขากดยาอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวปรับให้หมอก่อนนะครับ ลายกับลายเขียว เขากดทลายภพนะครับเนาะแล้วก็กด คุ้มจิตนะครับแล้วก็ลายเขียวนะครับเนาะ มีแค่นี้ ก็สายเวลก็น่าจะกดประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะเวลเร็วๆนะครับก็ก็จะมีตัว ป้ายสนับสนุนนะครับธนูเนาะ นี่ก็ช่วยเพิ่มนะครับ ค่าประสบการณ์ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ยันโยกังด้วยนะครับ ใครที่อยากเก็บเวลเร็วๆนะครับ นี่เห็นไหม โอ้โห ม่อนตีไม่เข้านะครับกดอยู่แค่นี้นะครับ ชุดจากบวกสิบสามเนี่ยก็จะกลายเป็นบวกสิบเจ็ดเลยนะครับเอ้ยบวกสิบ ห้านะครับเป็นบวกสิบห้าเนาะ อาวุธจากบวกสิบสามเนี่ยก็จะกลายเป็นบวกอ่า สิบเจ็ดนะครับเนาะ ก็โหดๆเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นหมอน่าจะเป็นหมอของเขาเองนะครับดูแล้ว นี่ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นชุด <laughs> รวมอีเวนต์นะครับ เกราะก็ร้อยสิบห้านะครับบวกหกประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เซตด้านล่างเป็นร้อยสามสิบนะครับ นี่ โอ้ สุดยอด เดี๋ยวผมปรับให้เขาสักหน่อยนะครับ ก่อนที่จะอ่า โอเค ก่อนที่จะอ่าปิด คลิปนี้นะครับ นี่ปรับให้เรียบร้อย โอเคนะครับก็พามาชมนะครับตัว damage เนาะแล้วก็พลังป้องกันของเขานะครับดูดิ โอ้โห เยอะมากนะครับดูดิ มอนตีไม่เข้าเลยนะครับ โอเคครับก็ใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับโอเคครับบาย